สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีพฤษกนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวราศีพฤษกก่อนนะ อ่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นสิบเหรียญนะคะ สามเหรียญ แปดถ้วย เจ็ดไม้ค่ะ หกไม้ The Star Queen of Swords Death แปดดาบค่ะ และ The Tower โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวราศีพฤษกนะคะ ก็บอกเลยว่าในช่วงเดือนนี้ ตัวคุณเองนะคะ อาจจะพบกับเรื่องวุ่นวายในความสัมพันธ์เนาะ อาจจะเป็นเรื่องราวที่เป็นประเด็นเป็นปัญหาขัดแย้งกันนะคะ หรือว่าเป็นเรื่อง เอ่อ ทะเลาะกันหยุมหยิมกวนใจเนาะ หรือก่อนหน้านี้ค่ะ ชาวพฤษกกับคนรักอาจจะมีปัญหากัน อาจจะมีประเด็นกัน เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังในเรื่องบางเรื่องในปัญหาบางอย่างอะค่ะ ที่เหมือนกับว่ามัน แย้งๆกันอยู่ ไม่เข้าใจกันอยู่เนาะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่า เอ่อ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาก็ถือว่า happy ending ดีอะค่ะ แล้วมันเหมือนกับว่า คุณเริ่มมองไปถึงการ เอ่อ วาดฝันร่วมกันด้วยซ้ำนะว่าจะคบกันแบบยาวๆ คบกันแบบจริงจัง คบกันแบบ เอ่อ มีอนาคตร่วมกันอะระหว่าง เอ่อ คุณกับคนรักอะค่ะ แต่ก็เกิดปัญหาเกิดประเด็นกันเกิดขึ้นเนาะ หรือว่าช่วงที่ผ่านมาอาจจะเกิดปัญหาไปแล้ว แล้วมีการได้ปรับได้เคลียร์ใจกันนะคะ กลับมา เอ่อ คืนดีกัน กลับมาคุยกันใหม่ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกอะไร ช่วยกันแบบ ประคับประคองความสัมพันธ์ ปรับความเข้าใจกันใหม่เนาะ หรือในหลายๆคู่ค่ะ เอ่อ ณ ตอนนี้เวลานี้อาจจะแบบเกิดเรื่องราวที่ เอ่อ จะทำให้มีปัญหากันเกิดขึ้นได้ในตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดเรื่องการกระทำนะคะ ที่จะทำให้กระทบกระเทือนกับความสัมพันธ์ค่ะ อืม ก็ถือว่าก็ ยังกลับมาได้ ยังแบบสามารถเคลียร์ใจกันได้ อืม ด้วยพลังงานนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ก็ต้องบอกเลยว่าคุณเจอกับคนที่มีเสน่ห์มากๆ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เขาเป็นคนที่ เอ่อ ตัวคุณเองบางทีบางครั้งก็รู้สึกหวั่นใจ รู้สึกหวาดระแวงนะ รู้สึกว่า ไม่มั่นใจอะ กลัวว่าเขาจะ เอ่อ ไม่จริงจังกับคุณ กลัวว่าเขาจะ เอ่อ มีคนเข้ามาวุ่นวายหรือเปล่า มีคนอื่นเข้ามายุ่งยาก ยุ่งย่ามหรือเปล่าอะค่ะ ในตรงนี้ก็ยังมีความหวั่นใจอยู่เนาะ แต่สุดท้ายแล้วชาวราศีพฤษภค่ะ ตัดสินใจเนาะ ยังไงก็เป็นเขาคนนี้แหละที่คุณจะเดินหน้าสานต่อความสัมพันธ์นะคะ และยิ่งนานวันตัวคุณเองจะยิ่งผูกพันยิ่งรักเขามากขึ้นมากขึ้น ยิ่งรักฝังลึก ยิ่งจะถอนตัวจากความสัมพันธ์ยากเนาะ เหมือนกับว่า มั่นใจแล้วล่ะว่าคนนี้แหละเป็นคนที่ใช่ คนนี้แหละที่คุณจะ ไปต่อกันแบบยาวๆ ด้วยพลังงานนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่โอ้น่าค้นหา เป็นคนยังเอ่อมีนิสัยบางอย่าง บุคลิกบางอย่างอะค่ะ ที่ชาวพฤษภยังคงจะต้องทำความเข้าใจกับเขาอยู่ ยังคงจะต้องปรับกับเขาอยู่เนาะ อ่า ในช่วงเดือนนี้ค่ะ อาจจะได้รับข่าวดีจากคนรักเนาะ หรือว่าคนรักอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์คุณเกิดขึ้นค่ะ และอีกนัยหนึ่งนะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นแบบ ไม่คาดคิด ไม่ทันตั้งตัว หรือประเด็นที่มันไม่น่าจะเป็นประเด็นที่จะต้องมาทะเลาะกันน่ะ มันจะเป็นประเด็นเกิดขึ้นได้นะคะ ยังไงก็ ระมัดระวังเนาะในช่วงเดือนนี้ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขานะคะ ว่าพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย อ่า ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็น The Hanged Man ค่ะ แปดถ้วย สองเหรียญ Justice สามเหรียญค่ะ The Sun สองไม้ Nine of Pentacles ค่ะ Judgment และ The Hierophant โอเคค่ะ พลังงานของเขาเนอะที่ผ่านมาหรือช่วงเวลาเนี้ยค่ะ เขาอาจจะมีเรื่องคิด เรื่องให้คิด เรื่องให้ตัดสินใจ เรื่องที่กุ้มอกกุ้มใจอยู่เนาะ อาจจะเป็นจากเรื่องงานก็ได้ แล้วก็อาจจะเป็นจากเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็ได้ค่ะ พลังงานของคุณกับเขาค่อนข้างตรงกันเนาะ ว่าในช่วงเดือนนี้เวลานี้อาจจะมีปัญหากัน อาจจะมีเรื่องราวที่ผิดอกผิดใจกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วสองเหรียญขึ้นมาเป็นพลังงานของเอ่อการตัดไม่ขาดความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ infinity เนาะ ไม่ว่าจะโกรธกันยังไงสุดท้ายแล้วยังไงแล้วมันก็กลับมาได้คุยกันได้เคลียร์ใจกันนะคะ Justice เขาก็จริงจังกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาก็ตั้งใจแล้วมั่นใจแล้วตัดสินใจแล้วที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ เขาก็ วางแผนที่จะเอ่อเขาเรียกวาดฝันไว้กับคุณเหมือนกันนะคะอย่างที่มิกาบอกนะพลังงานของคุณกับเขาค่อนข้างที่จะตรงกันใกล้เคียงกันมากค่ะในช่วงเดือนนี้ เออในความสัมพันธ์นี้ค่ะเขาก็มองไปถึงเรื่องอนาคตที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ร่วมกัน แล้วก็มองไปถึงเรื่องการปรับความสัมพันธ์เนาะถ้าคู่ไหนโกรธกันอยู่มีปัญหากันอยู่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจนะ เพราะว่ายังไงแล้วเขาแค่แบบ อาจจะขอเวลาอยู่กับตัวเองทบทวนเอ่อเรื่องราวต่างๆ ทบทวนตัวเขาเอง ทบทวนเอ่อใจตัวเองอะค่ะ สุดท้ายแล้วเขาจะกลับมา เคลียร์ใจกับชาวราศีพฤษภนะคะณตอนนี้เขามีใจให้กับคุณแล้วก็ตัดสินใจที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรระหว่างคุณกับเขา The Hierophant เนอะเขาก็ตัดคุณไม่ขาดอะค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเป็นเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งเนอะคุณกับเขาการพบกันเจอกันในตอนนี้เวลานี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เป็นเรื่องที่เบื้องบนกำหนดไว้แล้วเนอะอืมเป็นเรื่องของเอ่อเอ่อการอะไรผลบุญผลกรรมที่คุณทำร่วมกันมาค่ะถือว่าณตอนนี้พลังงานของเขาไม่ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นเขาก็ยังพร้อมที่จะปรับเขาก็ยังพร้อมที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้กับคุณค่ะ เขารักเขามีใจให้กับคุณไหมเอ่ย สิบไม้ค่ะ Nine of Cups สิบดาบค่ะ เก้าดาบค่ะ The Lover อืม ก็ถือว่าปรับกันมามากพอสมควรเนาะ แล้วเหมือนกับว่าตอนแรกช่วงแรกๆเขาอาจจะไม่มั่นใจหรือว่า เอ่อ เขาอาจจะยังแบบ ไม่ได้เปิดใจให้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าคุณถูกอกถูกใจเขาไหม คุณถูกใจเขาค่ะ เสน่ห์ของคุณดึงดูดเขานะ แล้วก็มันเป็นความผูกพันยิ่งนานวันมันก็ยิ่งผูกพันนะคะ แต่มันยังมีหลายๆเรื่องอะค่ะ ที่เขาอยากจะให้คุณปรับกับเขาอยู่อะ แต่บางทีบางครั้งเขาอาจจะแบบเก็บงำซ่อนไว้ไม่กล้าพูดไม่กล้าเปิดเผยความในใจอะค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าผู้ที่มีปัญหาผู้ที่มีประเด็นกันจะปรับกันได้ไหมเอ่ย ไพ่ใบแรกค่ะ The High Priestess The Hermit ค่ะ สองถ้วย King of Cup ค่ะ และ The Star เนาะ พลังงานของความรักยังอยู่ค่ะ ถึงจะมีอะไรที่มันขุ่นข้องหมองใจบ้าง ถึงจะมีอะไรที่มันรู้สึกอึมครึมไม่ชัดเจนบ้าง แต่สุดท้ายก็ยังรักกันอยู่ สุดท้ายเราก็ให้โอกาสกัน แล้วก็เหมือนกับ เอ่อ เขาเรียกอะไร มันเหมือนกับ ยังไงแล้วเขาก็ถูกใจคุณ คุณก็ถูกใจเขา ต่างคนต่างตรงสเปคกันนะคะ ปัญหาก็คือก็ไว้แก้เนาะ แต่ว่าความรักมันยังอยู่สุดท้ายแล้วยังเดินต่อได้ในความสัมพันธ์สุดท้ายแล้วมีการปรับ มีการคุยกัน มีการ เอ่อ เขาเรียกร่วมมือร่วมใจกันที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ค่ะ อ่า สุดท้ายแล้วปรับกันได้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ อ่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นสองถ้วยนะคะ Page of Cups The High Priestess ค่ะ Strength เก้าถ้วยนะคะ Nine of Swords หกดาบค่ะ The Chariot นะคะ สิบถ้วย Wheel of Fortune โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภกับคนรักนะคะ ก็บอกเลยว่ารักครบรสนะคะในความสัมพันธ์นี้เนาะเออแนวโน้มความสัมพันธ์คุณกับเขาอะค่ะหลังจากการปรับความเข้าใจกันหรือหลังจากการเรียนรู้กันมาแล้วก็เอ่อการคบกันมาการปรับตัวกันมาค่ะ ก็ถือว่ามีความมั่นคงในระดับหนึ่งมีความเอ่อเขาเรียกอะไรมันเหมือนกับต่างคนต่างตัดกันไม่ขาด ไม่ว่ามันจะมีประเด็นอะไรหรือในใจคุณยังคงแบบมีความรู้สึกขุ่นมัวอยู่ ยังมีความรู้สึกหวาดระแวงบ้างนะ แต่ก็สุดท้ายแล้วก็รักเขาค่ะ เขารักคุณคุณรักเขาต่างคนต่างที่จะพร้อมที่จะ เขา <clears throat> เรียกว่าถอยคนละก้าวเพื่อจะให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น เหมือนกับว่าอะไรที่เขาต้องการให้คุณปรับหรือคุณต้องการให้เขาปรับอะค่ะ มันก็ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็เหมือนกับด้วยความรักอะค่ะ ก็บางทีก็ปล่อยผ่าน บางทีก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปอะ เอ่อ ใน ในเมื่อมันในบางข้อที่มันปรับกันไม่ได้ก็ เอ่อ เหมือนกับว่าต่างคนต่างที่จะยอมรับในข้อเสียของกันและกันน่ะค่ะ แต่ในตรงเนี้ยนะคะ ความสัมพันธ์ในคู่ของคุณมันยังไม่ได้ราบรื่นเนาะ เดี๋ยวคุณจะต้องเจอกับปัญหาที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องมานั่งคิดทบทวนในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเนาะว่าจะไปต่อกับเขาคนนี้ไหม เกิดเหตุการณ์เกิดประเด็นขึ้นที่คุณเองเหมือนกับ เอ่อ มันต้องมานั่งตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง ทบทวนตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ทบทวนความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ อืม แต่สุดท้ายแล้ว เอ่อ ในช่วงเวลาที่มีปัญหาในช่วงเวลาที่มันวุ่นวายใจตรงนั้นน่ะค่ะ มันจะค่อยๆ เอ่อ หมดไป เพราะว่ามันเหมือนกับว่า ในตรงเนี้ยมันอาจจะมีเรื่องของเวลาด้วยเข้ามาเกี่ยวข้อง เอ่อ ต่อจากเนี้ยอนาคตความสัมพันธ์น่ะค่ะ คู่ของคุณมันอาจจะโดนแบบฉุดด้วยเรื่องของงาน เรื่อง เรื่อง เรื่องของเวลาเนาะ เหมือนกับว่าเวลาที่จะ เทกแคร์ กันน่ะ มันจะน้อยลง แล้วมันทำให้อาจจะเกิดความไม่เข้าใจกัน อาจจะทำให้เกิด เอ่อ ปัญหากันเกิดขึ้นได้อะค่ะ อีกนัยหนึ่งมันก็เหมือนกับว่าเป็นเรื่องของปัญหาที่คุณกับเขา เอ่อ เหมือนเรื่องของนิสัยบางข้อที่ยังปรับกันไม่ได้ แล้วมันจะทำให้เป็นประเด็นอีกอะค่ะ แต่ตรงนี้มันก็ยังมีโชว์ขึ้นมาอยู่นะ อืม แต่พอสุดท้ายแล้วยังไงแล้วอะ มันก็ยังคงแบบคุยกันได้ ยังคงไปต่อความสัมพันธ์นี้อะค่ะ โดยบนความไม่ราบรื่น แต่คุณก็พยายามที่จะปรับกันแหละ แล้วก็มันเหมือนกับสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครปล่อยมือใครอะค่ะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างยังรักกันอยู่ อืม เหมือนใช้เวลาในการปรับตัวใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาต่างๆ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันน่ะค่ะ เพราะว่าทั้ง สิบ ถ้วยแล้วก็ Wheel of Fortune ขึ้นมาปิดท้ายเนาะ เอ่อ มันก็เหมือนกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะค่อยๆปรับ ค่อยๆผ่านเรื่องราวผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีอะค่ะ เหมือนกับว่ากลายเป็นว่าต้นร้ายปลายดีเนาะ มันยังคงต้องเรียนรู้กันอยู่อะค่ะ โอเคค่ะสำหรับพลังงานของชาวราศีพฤษภนะคะ ก็คงยังต้องความรักความสัมพันธ์ของคุณยังคงต้องปรับอยู่ยังคงต้องเจอกับสถานการณ์ที่เข้ามาพิสูจน์ใจพิสูจน์รักอยู่นะคะยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ผ่านพ้นเรื่องราวที่มีอุปสรรคมีปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ